ขี้เด้นี่
บักจุ้ย
ไผซื้อจุ้ย
บักจุ้ยคือกันนะ
แม่เฒ่าข่อยย่างมาหันเจ้าคือบ่ว่าจังไหนซั่นน่ะ
ว่าน่ากู
หัวอะไรสาระอีกแล้วเจ้า
ว่าน่า
อีหยัง สแตกอีหยังนั่นสแตกเรา
เงาก็
ห่อเขามาพร้อม
ว่าว่าเขาว่าเนอะ
สแตกเราแล้วห่อเขามาพร้อม
มึงบ่ได้แจกเนาะ
ห่วย
พ่อแม่เมื่อเรา
สแตกบ่ส่วนไผสิอยากสแตกนำ
กูซื้อเมื่อมากูซื้อมามึงได้เลย
หมอห่าน่ะบ่
อ่า มึงสิแจกกูบ่
บ่บ่ส่วน
บ่แจกก็ว่า
บ่ส่วนบ่สแตกแล้วส่วนนี่ติ
ว่ามึงนั้นไหม
ข่อยร้านพ่อใหญ่สิหู
นั้นไม่ได้เตือนบ่อืม
ร้านพ่อใหญ่สิหูแล้วว่ะ
กูบ่ย่านไม่ได้กลัว
ห่วย
ว่ายังกลัว
เล่นสปอนเซอร์เป็ก เราบี้เล่นให้เป็กบ่เล่นเล่นสปอนเซอร์เป็ก
เจ้ากูตั้งอยู่
ฮักแท้วะ
แม่ง
มอนี่แม่
เดี๋ยวหัวกู
แข็งยาแท้
กูกาแม่งสิเบิดมึงไปม่วน
แข็งยาแท้
มึงอยากตายบ่กลัว
เออ เล่นเรามีให้เล่นเล่น
โอ้ยตายเบิดมึงไปม่วน
เรามีให้เล่นเล่นสปอนเซอร์เป็กโอ้ยเป็กสปอนเซอร์
แต่ปืนคนไม่ปืนตายเต็มเบิด มีคนคือมึง
เป็กสปอนเซอร์อันสิเมาสมบ่
มีคนคือกูบ่ตาย
เป็กสปอนเซอร์มันเมาได้นั่น
ไปขาดที่เบิดนะ
ไผสิฆ่า
น่า
เจ้าย่านเขาอยู่บ่
กัดก็บ่จะแต่ทราบบ่ได้ก็สิขาข้อมึง
เจ้าย่านอยู่บ่
พวกกูอยากโกรธแม่มึงบ่หยุดแต่ซานังที่ขี่กู
เอาเจ้าคือว่าแน่นั่นน่ะ
บ้า โอ้ยย่านแม่มึง
เออ เจ้าเจ๋งแท้เจ้าเจ๋งอีหลีเนาะเจ้าเนาะ
หางขี่กูเลย ว่ายกูเจ๋งแล้ว ว่าแต่ พี่อ้วนพี่บัวอยู่ในเช่าชั่วโมงบ่
ย้อนเจ้านี่แม่นบ่ถ้าบ่มี
กู เว้ยกูเดี๋ยวเจ๋งกูบ่คำพอสมานทองบ่แล้วกู
ถ้าบ่มีเจ้านี่อยู่บ่ได้แม่นบ่
กูละทราบพี่วุ้นมึงสหารปุ่นกูนะ
เออ
เออมึงเฟสมึงดิ ก็เสียกูละทราบพี่วุ้นมึงสหารปุ่นกู
<laughs> กินกินสปอนเซอร์เด้
ว้า
กินสปอนเซอร์แล้วเมื่อนอน ไปเมื่อนอน
บ่น่ากูสิแตกหอดเราเว้ย
เรามันกินเมา
ว้ามึงบ่จักละทราบพี่วุ้นมึงสหารบ่
เรากินเมากินสปอนเซอร์ดีกว่าเรากินน้ำเมา
กูละทราบพี่วุ้นมึงสหาร
เจ้าสุดยอดป่ะ
อ่ากูละทราบพี่วุ้นงาน
ไอ้ มันแพ้กะหืนบ่
โอ้ยแล้ว
เจ้าตาหือกับเจ้านี่จัดเป็นบ่
จัดแล้ว
จัดหนักจัดเต็ม
โอ้ยหนาคือหมานี่
อ่า
มึงกี่คุยแมวไหน
อ่า
พวกมันหมา หนาขี่กูเลย
อ่า เออแค่นี้ละสั่นจบเออ
กดแมง